สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ ตอนเย็นๆ ก็กินอาหารรับประทานอาหารจากแม่ เอฟ ซี นะคะ นี่ก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ยายนวลจันทร์มาฝั่งนี้แล้วนะคะ ยายนวลจันทร์มาฝั่งนี้แล้วนะคะ นี่ดูนะคะ บรรยากาศ หลายๆเชือก ที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศหลายๆเชือกที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ หลายเชือกวันนี้สามสิบกว่าเชือกนะคะ นี่น้องมงคล น้องพร้อมทรัพย์นะคะ นู่นยายนวลนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ ตอนเย็นๆ ช้างก็จะเดินกลับบ้านนะคะ อืมก่อนกลับบ้านก็ขอเสียงน้องช้างนู่น เกลียวกราวเลยนะคะ ทีนี้ อืมเห็นไหมคะ บรรยากาศ อืม
แล้วไอ้อัพพร้อมซับ กินเนื้อพร้อมซับ
ก็ยิ่งยืนกินหญ้าก่อนนะพ่อควาน นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศ เดินกลับบ้านตอนเย็นนะคะ ดูหลายเชือกนะคะนี่เดินกลับบ้านนะคะ อืม อืม นี่ยายนวลก็ออกริมทางแล้วเพื่อจะไป ผูกเพราะยายผูกอยู่นี่นะคะ ผูกอยู่ที่พ่อปู่วังทะลุของเรา นี่หลายเชือกก็เดินกลับบ้านนะคะ อืม นี่นะคะ นี่ยายนวลก็แวะมาทางนี้แล้ว ยายนวลเพื่อมาผูกไว้ตรงนี้นะคะ ยายจะผูกไว้ที่ทุ่ง นี่นะคะ น้องพร้อมทรัพย์ นู่นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆเดินกลับบ้านนะคะ อืม โอ้โห น้องฟ้าใสก็หอบ
ตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ
ไปเป็นพรวนเลยนะคะ
รถแรงเนาะ จีนารถแรง
นี่นะคะ ตอนเย็นๆเดินกลับบ้าน บรรยากาศที่หาดูได้ยากนะคะ
ตาม
ดูตะวันกำลังตกดินนะคะ
แม่พร ทางนวลจันทร์ด้วยนะคะ
อืมช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ
อย่าลืมกด subscribe ปักตะไคร้ด้วย
อืม นี่นะคะ หลายเชือกกำลังเดิน ดูได้นะคะ ตอนเย็นๆบรรยากาศ หาชมได้ยากนะคะ บรรยากาศ ช้างเดินกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ท้องทุ่งนาสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะส่วนมากช้างก็จะอยู่บ้าน ยังไม่ได้ออกไปทำมาหากินอะไร ก็ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูแลห่อข้าวไปกินฝั่งนู้น อืม นี่นะคะ